สวัสดีเจ้าค่ะ ชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนฮัชิมิเตะค่ะฮัชิมิเตะแปลว่าครั้งแรกนะคะคอนนิจิวะสวัสดียามสายๆหรือยาม เที่ยงๆหรือบ่ายๆก็ได้นะคะ ก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมสวนนะคะ วันนี้กานิกาก็มาตัดหญ้านะคะ แล้วก็ มาดูว่าอ่าลูกแอปเปิลมันใหญ่หรือยัง มันใหญ่หรือยัง พันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์ชินาโนริปุนะคะ เก็บเดือนนี้ค่ะประมาณวันที่เอ่อ ยี่สิบห้าประมาณนี้นะคะ ก็เราก็ต้องดูว่าเขาแก่จัดหรือยัง พันธุ์นี้ก็จะผิวสีเอ่อชมพูอมแดงนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติหวานกรอบแต่หวานไม่จัดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาตัดหญ้าและพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมวิวด้วยกันเลยนะคะ ที่สวนนี้ก็เออมันเป็นเอ่อต้นเล็กนะคะ มีประมาณสามร้อยกว่าต้นนะคะ รวมทั้งต้นกล้าด้วยนะคะ ต้นกล้าก็คือต้นแบบนี้เลยค่ะ เขายังเป็นเบบี้นะคะโคโดโมะนะคะ นี่แหละค่ะเขาให้ลูกเราตั้งแต่ปีแรกสองปีแรกจะไม่เอาไว้นะคะ ตอนนี้เขาก็เนี่ยสามปีสี่ปีแล้วนะคะ ทีเนี้ยเนี่ยดอกมันยังหลงเหลืออยู่นี่คือตอนที่เขาเป็นแย้มเกสรนี่คือดอกแอปเปิลนะคะ นี่คือดอกแอปเปิลนะคะ นี่เขาแย้มบานเกสรมาที่หลังเราก็ไม่เอาเขานะคะเออ ไปทิ้งเลยค่ะ อันนี้มันหลงลูกหลงค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะกนิกาก็มาทำการตัดหญ้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ท่านประธานก็มาด้วยค่ะ ก็มาโน้มกิ่งนะคะ ที่ว่ามันจะล้มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพายุก็จะเริ่มเข้ามาประมาณอาทิตย์หน้านะคะ รู้สึกจะเป็นวันอังคารถ้าไม่ผิดพลาดนะคะ จะมาแรงหรือเอ่อจะมาเบาก็ไม่ทราบนะคะ ตอนนี้ก็ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยเหลืออยู่แถวหนึ่งนะคะ ท่านประธานเขาก็มาโน้มกิ่งเพิ่งออกจากโรงพยาบาลแคปิตอลมานะคะ อืม แล้วก็มาช่วยกันนะคะ นิดๆหน่อยๆ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามดูกนิกาชีวิตดีดีดีจริงๆเลย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ทีเนี้ย ต้นมันก็เริ่มสูงแล้วเวลาเราตัดแต่งกิ่งเราก็จะไปตัดข้างบนให้มันเตี้ยลงมาเตี้ยลงมานะคะอ่า แต่ตอนนี้ผลไม้นะคะก็คือแอปเปิลก็ให้ลูกเราเยอะมากมันดกแต่เราก็ต้อง เอ่อมา เด็ดหรือปลิดเขาทิ้งออกไปบ้างนะคะ ใช้มือหรือใช้กรรไกรก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลย แต่กนิกาตัดหญ้าค้างไว้อีกแถวหนึ่งเดี๋ยวกนิกาก็จะตัดหญ้าไปด้วย แล้วก็คุยกับพี่ๆเพื่อนๆไปด้วยเนาะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนนี้ก็มีอยู่สี่ห้าสายพันธุ์นะคะ ก็มีพันธุ์ฟูจิ พันธุ์อากิบายเอะนะคะ แล้วก็พันธุ์ชินาโนซุยโตะนะคะ แล้วก็พันธุ์คุมาเมเคสึนะคะ แล้วก็ชินาโนริปุนะคะ เนี่ยแหละค่ะ กรรณิกาก็ตัดหญ้าค้างไว้อยู่อีกแถวหนึ่งก็คือแถวนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Thank you you so much my friend สวัสดียามสายๆเจ้าค่ะ Good afternoon นี่เลยนะคะ ก็ตัดหญ้ามาเสร็จแล้วนะคะ รอบขอบสนามคือตรงนี้เลยค่ะ แต่การอ่ะก็อยากจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมวิวนะคะ แบบนี้เลย คิดถึงทุกคนเลยที่เมืองไทยแล้วก็บนท้องฟ้าด้วย เดี๋ยวกรรณิกาพาชมวิวเลยนะคะ นี่เลย ชอบมากท้องฟ้าสวยมากเลย แต่ตอนนี้ร้อนนะคะ ร้อนมากๆ แต่ว่ามันอยู่ช่วงฤดูฝน เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ อยู่ช่วงฤดูร้อนนะคะ เดือนนี้แล้วก็เป็นอ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่าโอบงนะคะ โอบงก็คือว่าเอ่อแบบบ้านเราเหมือนกงซุยอะที่ว่าเขาอะญาติพี่น้องญาติหรือว่าใครเอ่อสิ้นสิ้นใจไปแล้วอะไรเงี้ยไปอยู่บนอะบนบนข้างบนท้องฟ้านะคะ แล้วก็เขาก็จะไปเอาเชิญมานะคะ ไปวิญญาณอะเหมือนประมาณเนี้ยนะคะ เหมือนบ้านเราอะก็ไปเชิญมา ว่าให้กลับมาบ้านแล้วก็ก็ทำแบบว่ามีเอ่อมะเขือหรือแตงกวาไว้หน้าบ้านว่าให้จำบ้านได้นะ อะไรประมาณนี้ก็จะทำเป็นสัญลักษณ์อะเนาะแล้วก็ เอ่อเขาก็จะเชิญมาที่บ้านแล้วเขาก็จะให้แบบอะไรอ่ะโอนิงาริข้าวปั้นซาชิมิก็แล้วแต่ผลไม้แล้วก็โอซาเก อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะจุดธูปเอ่ออยู่บ้านประมาณเอ่อเกือบอาทิตย์ละมั้งคิดว่าแล้วแต่บางบ้านนะคะ สมัยนี้เป็นสมัยใหม่ แล้วเขาก็ญาติพี่น้องเขาก็จะมา รวมเจอกันแต่ก็ไม่ใช่ทุกครอบครัวเรือนนะคะ ยกเว้นใครติดธุระก็เหมือนแบบว่าใครอยู่กรุงเทพ ก็มา บ้านนอกหรือใครอยู่บ้านนอกก็ไปกรุงเทพอะไรแบบนี้แล้วแต่สะดวกครอบครัวใครอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนคนอยู่โตเกียวก็มา ฟุรุซาโตะกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองต่างจังหวัดอะไรแบบนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วพอครบวันที่ว่าเขาก็จะมีโคมไฟนะคะ แบบครบวันที่ว่า เอ่อ เขาจะต้องส่งเขากลับไปที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ กงซุยบ้านเราอะเนาะอืม เหมือน เหมือนแบบว่าก็เอาวิญญาณเขากลับคืนส่งกลับไปอะไรเงี้ยก็จุดไฟเป็นทางเดินอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาจะได้เอ่อจำบ้านได้จำที่หลุมฝังศพเขาได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาเรียกโอฮากะนะคะที่ภาษาญี่ปุ่นนะคะบ้านเราก็เหมือนกงซุยอะเนาะกันก็ไม่ค่อยทราบเรื่องพวกนี้เท่าไหร่หรอกนะคะเราก็รู้ประวัติคร่าวๆเดี๋ยวก็เหลือตัดหญ้าอีกแถวนึงแบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่ามีวันส่งแบบวันไปรับแล้วก็วันส่งนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นประเพณีเขาทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวกรรณิกาก็ตัดหญ้าเนาะหญ้านี่มันเขียวชอุ่มมากเลยแล้วก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมแบบนี้เลยนะคะนี่แหละค่ะพันธุ์นี้นะที่จะเก็บเอ่อเป็นพันธุ์แรกเลยนะคะเดือนนี้นะคะชื่อว่าชินาโนริปุนะคะ ก็เป็นเอ่อ สายพันธุ์ที่ว่ามีผิวสีชมพูอมแดงเลยนะคะแบบนี้ค่ะ เนี่ยแหละ ลูกใหญ่แล้วค่ะ ตอนนี้เขา ชราแล้วนะคะ โทชิโยรินะคะเขาแก่แล้วนะคะ แต่ว่ารออีกประมาณ อาทิตย์กว่าๆนี่แหละค่ะ ก็จะเริ่มเก็บ แล้วก็ไล่เก็บตามสายพันธุ์นะคะ แต่กานิกามาจ่อให้พี่ๆเพื่อนๆเห็นว่า นี่เลยค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวก็ท่านประธานก็จะมาโน้มกิ่งนะคะ เพราะเนี่ย เอ่อ เชือกมันเชือกมันเปื่อยแล้วมันหลุดกิ่งมันห้อยระโยระยามาแบบนี้ เดี๋ยวต้องมาล้างกิ่งขึ้นไปแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ มันแก่แล้วเดี๋ยวมันจะดัดลำบากค่ะ เนี่ย เนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆหั่นเดี๋ยวอ่าแล้วเราเรามีเวลาเราก็จะมารีดใบใบที่ไม่เกี่ยวข้องรอบๆนะคะ แต่บนจุกเนี่ยเอาไว้นะคะเอ่อให้เขาได้รับเอ่อวิตามิน ให้รับอาหารอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็ได้ใบมาเอ่อ หล่อเลี้ยงเขาคือให้อาหารให้วิตามินเขานะคะ เนี่ยแหละค่ะ สวยมากแล้วรสชาติเขาก็จะหวานกรอบแต่หวานไม่จัดนะคะ Thank you you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนิกานะ แล้วก็ลูกที่ว่าตอนนี้มันแก่จัดแล้วนะคะ เป็นโทชิโยริแปลว่าคนแก่หรือผู้สูงอายุนะคะ เราก็ จะเก็บเขาเร็วๆนี้ แล้วก็อย่างเช่น อันเนี้ยอันเนี้ยทั้งพี่อันเนี้ยพี่แมลงทับนะคะ พี่แมลงทับเขาก็มามารับประทานอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวกันนิกาให้ดูใกล้ๆนะคะ มันหวานมาก นี่บินไปแล้ว เดี๋ยวแอบดูก่อน นี่เลยจะเป็นรูโพรงอย่างเงี้ย อันนี้มันเน่าจัดอะไรมาก เราก็ปิดทิ้งนะคะ เนี่ย สวยมากเลยอ่ะ นี่แหละ ก็มาดูพี่พี่แมลงทับมันกินแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำเป็นปุ๋ยไป แล้วเราก็มาดูว่าเออเนี่ยมันมีหนอนไหมอะไรไหม หลังจากเราตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นกกามันก็มาจิกกินอีก โอ้โห แล้วมาแอบดูพี่แมลงทับกันเลย พี่ๆเพื่อนๆคะ ตัวน้อยเดียวน่ารัก <laughs> นี่เลยค่ะนี่แหละค่ะบางทีเขามาอยู่เป็นฝูงเลยเนี่ย เขาก็จะมารับประทานแบบนี้เลย เดี๋ยวกันหมุนมาให้ดู นี่บินไปแล้ว นี่แหละค่ะ ปล่อยไว้อย่างนี้ไหม เอาทิ้งดีกว่า นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมันก็ไปกินลูกอื่น พวกนี้มันฉลาด เนี่ย แล้วเราก็ทำอะไรเสร็จไม่มีอะไรทำกันก็จะมาเดินแบบนี้นะคะ นี่มันเน่า เนี่ยเนี่ยโอ้แมลงทับมันกินอยู่เนี่ยโอ้มันกินเนี่ย มันคายเห็นไหมเนี่ย เก่งมากพวกเนี้ย แล้วก็เป็นลูกเน่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาเดินปิดทิ้งแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ Thank you you so much my friend เพราะที่สวนจะปลอดสารพิษค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลย แล้วมาดูนี่เฮเฮฮาฮาอยู่บนนี้เลย มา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  เริ่มจะเจาะกินไง <laughs> ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ ชมวิวไปด้วยเนาะ สวยจริง ๆ ชมวิวธรรมชาติไปด้วย บ๊ายบาย